สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ นี่มีเรื่องอีกแล้วนะ ต้องมา เขาเรียกอะไรอะ ทำแผลนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี่จับน้องอาบน้ำเนาะ จับน้องอาบน้ำนะครับ เป็นเจ้าก้อนเงินนะ ก้อนเงินเนี่ยมีแผลเยอะนะครับ ตามลำตัวเนี่ย มีแผลนะครับ แต่ที่กระดองเนี่ยไม่ค่อยน่าซีเรียสเท่าไหร่นะ ที่กระดองเนี่ยเดี๋ยวหายเองได้นะครับ แต่ที่น่ากลัวคือที่บริเวณขานะ บริเวณขาน้องเนี่ย ช่วงเนี่ย จักระแล้เนี่ย ช่วงตรงนี้นะครับ มีแผลนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ มีแผลนะ แต่ผมก็ เตรียม ยามานะ ใช้ยาอะไร เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ เป็นอันนี้นะครับ เบตาดีนเนาะ เบตาดีน นะครับ กับอุปกรณ์ง่ายๆครับ cotton bud นะครับ วิธีการนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าใส่ยาให้น้องเนี่ยใส่ยังไงนะครับ ที่จะไม่เลอะเทอะแล้วก็ได้ผลดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เอาละครับ ก็อย่างแรกเนาะ เราจะมีนี่นะครับ เบตาดีนเนาะ เบตาดีน นะครับ เป็นเบตาดีนเนาะ ก็ นะครับ เราก็เปิดฝาเนาะ ตามจริงต้องหาถาดนะ ถาด หรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นจาน พลาสติกแล้วกัน อันนี้ก็เบตาดีนหยดนะครับ หยดใส่ อย่างนี้เนาะ โอเค ก็ต้องระวังน้องกินนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้เนี่ยอุปกรณ์นะครับ cotton bud นะครับ นี่จิ้มอย่างนี้นะ จิ้ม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  แล้ว ก็จับน้องนะครับ หงายท้องนิดนึงนะ หงายท้องนะครับ ทาบริเวณแผลเนาะเนี่ยครับ มีแผลอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมดูว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ แดงๆนะครับ แสบแสบแสบโอ้ยแสบ แผลนะ มีแผลอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างจะแสบนิดนึงนะครับ เพราะว่าแผลเนี่ยไม่ได้โดนน้ำเลยนะ ห้ามให้แผลโดนน้ำนะ ถ้าเต่าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเชื้อได้นะ มีแผลอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ มันน่าจะมืดนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ข้างหนึ่งนะ มีสองข้างแล้วนะแผล โอ้ยโอ้ยดิ้น โอเคเดี๋ยวรอน้อง อ้าขาก่อนนะนี่ตรงนี้มีนะครับนี่ แผลนะ อยู่ช่วงจักระแล้นะครับจักระแล้ โอ้ยหนัก หนักมากเลย เราก็ต้องหาวิธีนะ เอาละครับดิ้นละดิ้นละดิ้นละ ให้เขาอ้าแขนให้ได้นะ ไม่อยากไปดึงขาเขานะครับ เราต้อง ใช้มือเนี่ยแหย่ขาหลังนะครับให้เพื่อให้เขา กางขาหน้านะครับ โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นเดี๋ยวทำแผลให้ลูกใจเย็น โอเค เท่านี้ก็พอละ ก็แผลเนี่ย โอ้แสบแสบรีบไปเลยเว้ย แผลที่ตัวนะครับ แผลที่ตัวที่ขาเนี่ยเนาะ เกิดจากนี่นะครับนี่ ขอบกระดองนะขาหลังก็เคยเป็นนะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะครับแต่ก่อนจะเป็นอยู่ช่วงนี้ ขาหลัง นะครับ ตามกระดองเนี่ยก็เนี่ยจะเป็นแผลช่วงนี้นะครับเนี่ย จะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะมันจะเป็นเนี่ย แดงๆรอยเลือดนะครับเนี่ย เป็นแดงๆรอยเลือดนะ แบบว่าถลอกนิดนึงนะครับถลอกเกิดจากการเดินข่วนนู่นข่วนนี่ปีนกันบ้างนะ แล้วก็แผลล่าสุดนะครับที่ขาเนี่ยเกิดจากตรงนี้เนี่ย เกิดจากตรงนี้นะครับเนี่ยกระดองนะครับกระดองช่วงนี้คมๆนิดนึงนะ ก็โอเคทำแผลเรียบร้อยปล่อยได้ ไปแล้วนะ น่าจะแสบอยู่นะครับเก็บอุปกรณ์นิดก่อนนะ ตัวน้องก็จะค่อนข้างเงาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าลงวัสลีนไว้เนาะ ลงวัสลีนไว้เมื่อวานนะครับ ก็ผิวดีอยู่นะผิวกระดอง แต่ขาวสวยงาม ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยไอ้ที่แตกขาวเนี่ยจะหายไปไหมนะ แต่ก็ถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าสวยนะครับเป็น ลายแปลกๆดีนะครับ ก้อน เงินของเราทำการรักษาเรียบร้อยแล้วนะ หลายคนงงว่าเอ๊ะก้อนทองล่ะ ก้อนทองนะครับก้อนทอง อยู่มุมนู้นนะครับเห็นไหมนอนหาวอยู่นู่นนะครับ ก้อนทองนอนหาวอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนก้อนเงินเนี่ยเดินมาหาเราแล้วครับมาอ้อนหาของกินก็เลยจับใส่ยาซะนะครับ ก้อนทองอยู่ตรงนู้นนะครับ สบายตัวอยู่ตรงนู้นนะ นอนสบายนะครับ เป็นเวลาบ่ายๆเนาะ เป็นเวลาบ่ายๆนะครับเย็นๆเนาะ ก็ มารักษาแผลให้กับ เจ้าก้อนเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ เจ้าก้อนทองอยู่ตรงนู้น สบายใจไป ก็ใส่เบตาดีนนะครับ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์นะเพราะว่าผิวน้องเนี่ยค่อนข้างจะบางนะครับเดี๋ยว พอไปโดนแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะมีการอักเสบหรือไหม้ได้นะ แต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้เฉพาะกับ แผลจริงๆนะก็ใช้ได้ ล้างแผลก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวน้องจะแสบนะ ไป ได้แล้ว ก้อนเงินยังอยู่นะครับเนี่ย ยังไม่ยอมไปนะหรืออยากใส่ยาอีกรอบ สงสัยอยากใส่ยาอีกรอบปวนเปี้ยนอยู่ตรงผมเนี่ย ปวนเปี้ยนอยู่ตรงนี้เนี่ย เดินวนไปวนมาเนี่ยคืออะไรไม่รู้ เจ้าก้อนทองนะ แสบเปล่า แสบปะลูก โอ้ยจะชนทำไมเนี่ย ต้องเอาขาหลบทุกทีเลย ไปทางนู้น ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ ไปทางนู้น ดูก็ทำ ไปทางโน้น เอา หายแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงนะถ้าเรายังอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย ไปหาก้อนทองโดนไปก้อนเงิน ไป หาก้อนทองไป หาพี่เขาไป ไปหาพี่เขาไป ไปหาพี่เขา ไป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 กวนเขานะ ต้องกวนเขาอย่างนี้เนี่ยให้เขานอนลงครับ นอนลงซะ นอนนอน ใส่ยาแล้วครับสบายใจแล้ว ไม่มีอะไรที่ เราดูแลไม่ได้นะครับแผลเล็กน้อยแค่นี้ชิวๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาหมอโรงพยาบาลหรือว่ายังไงนะ รักษาเองได้นะครับ โอ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย วนๆกลับไป ว่าผมลุกดีกว่าเนาะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย จะไม่ได้นั่งเป็นสุขนะครับเล็บเขายาวนี่ครับก้อนทองของเรานะ นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับสบายตัวสบายใจ เหยียดแข้งเหยียดขานะครับ ได้มุมดีก็เดี๋ยวก็หลับนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นๆชื้นๆนิดนึงนะครับพื้นก็แห้งนะ พื้นไม่ได้เปียกนะครับพื้นไม่เปียกเนาะ แต่พื้นเปียกเนี่ย จะเป็นอันตรายนะครับสำหรับการเลี้ยงเต่าซูนะอาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับผม อาจจะเป็นเชื้อราได้นะ ก้อนทองนอนนู่นก้อนเงินตามเรามาอีกแล้วนะครับผมถอยหลังหนีแล้วเนี่ย นี่ตามมาแล้วนะ ใส่ยาแล้ว ปลอดภัยนะครับ ไปหาก้อนทองนู่น หาก้อนทองนู่นบาย เรียบร้อยนะครับโรงเรียนเจ๊ก รักษาแผลมาแล้วมาอีกแล้ว เห็นแล้วนั่งไม่ได้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมหนีก้อนเงินก่อนนะ เดี๋ยวก้อนทองจะตามมาเห็นก้อนเงินเดินไปเดินมาอย่างนี้ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะเป็นคลิปการใส่ยาให้กับน้องเต่าของเรานะครับผมคลิปนี้ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนทองด้วยนะครับกำลังตราปืนเลย ใส่ใกล้หลับแล้ว แล้วก็ เจ้าก้อนเงินนะครับนุ่น อยากจะเข้าบ้านแล้วนะ อยากจะเข้าบ้านทุกทีเลยเวลาเอามาเข้าเงี้ยแต่เวลาเข้าบ้านก็อยากจะลงออกมานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย